เปิดภาพครอบครัวจารุจินดาพร้อมหน้าสองลูกสะใภ้ เรียกได้ว่าเป็นคุณย่าที่เห่อหลานที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ดวงดาวจารุจินดา เพราะหลังจากที่หลานสาวคนเก่ง น้องมียา ลูกสาวสุดน่ารักน่าชังของหนุ่มเติ้ลตะวัน ลืมตาดูโลกก็มีคุณย่าคอยช่วยเลี้ยง ตัวติดกันไปไหนด้วยกันตลอด ล่าสุด ย่าดวงดาวได้เผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าตระกูลจารุจินดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ผู้เป็นที่รัก งานนี้ลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานสาวสุดที่รัก ก็มาร่วมกันฉลองแบบเรียบง่าย โดยย่าดวงดาวเปิดเผยว่า พร้อมหน้าพร้อมตาตอนเย็น ดีใจที่ปีนี้ครอบครัวเรายังได้มาเจอเจอกันได้ มาทานข้าวพูดคุยกัน เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆ สุขสันต์วันเกิดปู่จ๋าของคุณมิย่า ขอให้มีความสุขมากๆ แข็งแรงและปลอดภัยค่ะ เด็กหญิงมียา หลานสาวคุณย่าดาว การ์ดที่หลานสาวสุดที่รักเขียนให้ปู่จ๋า บันทึกเก็บไว้เป็นความทรงจำ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของปู่จ๋า ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ เขียนตอนมียา มีอายุ สาม ปี เก้า เดือนกับอีก สี่ วัน เป็นภาพปู่จ๋า มีหนวดจูงมือมียา ส่วนย่าจับมืออีกข้าง และมีหมาเบนโตะอยู่ในท้องย่า เพราะเบนโตะเป็นลูกย่า แฮชแท็ก เด็กหญิงมียา หลานสาวคุณย่าดาว